เสื้อผ้าหน้าฝนที่มากับเชื้อราเป็นของคู่กันจริงๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ลูก3อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาจัดการเสื้อนักเรียนของลูกชายคนโตค่ะ เหงื่อ ขี้ไคล อากาศร้อนชื้นแบบนี้ เชื้อราชอบมากๆเลย แม่ขอสำรวจเสื้อนักเรียนลูกตัวนี้ก่อนนะคะ มีตรงไหนบ้างที่เชื้อรานะไม่ขึ้น โอ้ จากที่ดูๆแล้วนะคะ แทบจะทุกส่วนเลย ลูกชายเล่นกีฬากลับมานะคะ เอามาแขวนเอาไว้เนาะ ฝนก็ตก อากาศก็อบอ้าว ผ่านไป2วันเท่านั้นนะทุกคน แม่มาดูตกใจหมด ดีนะคะที่มีเสื้อนักเรียนสำรองให้ลูกอีกตัวหนึ่ง แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวเก่า แล้วลูกก็ใส่มานานแล้ว เริ่มคับละ ยังคิดอยู่ว่าจะทิ้งเลยดีไหม มาซักกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน มาดูกันว่าเชื้อราออกหรือเปล่า แล้วคอดูสิคะ ดำมาก ตีฟองกันเลยค่ะทุกคน แม่จะใส่แฟบแค่ครึ่งฝาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเสื้อตัวเดียว ใช้น้ำยาซักผ้าขาวนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะ แม่ใส่ไป2ฝา ตามด้วยน้ำส้มสายชูก็ใส่ไป2ฝาค่ะ แม่จะลองแช่สัก1ชั่วโมงดูก่อนนะคะ ระหว่างที่แช่เพื่อนๆอย่าเอามือไปสัมผัสโดยตรงเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะแพ้น้ำยาซักผ้านะ มันจะอาจทำให้คันแล้วก็ลอกได้ค่ะ ครบ1ชั่วโมงแล้วเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ คราบเชื้อราคราบขี้ไคลยังติดขอบด้านบนอยู่นะคะ แม่จะต้องออกไปขายของแล้วค่ะ แม่ก็เลยจะแช่ต่อ 24 ชั่วโมงไปเลยนะคะ ข้ามคืน เพราะว่าไม่มีเวลาซักในช่วงกลางวัน ก็จะทำให้ประสิทธิภาพของน้ำยาซักผ้ากับน้ำส้มสายชูกับผงซักฟอกที่ใส่ลงไปนะคะ ทำงานได้เต็มที่ด้วยเนาะ มีอะไรแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นผ้าสีเพื่อนๆอย่าใช้น้ำยาซักผ้าขาวซักนะคะ เพราะว่ามันจะกัดสี คือสีตกนั่นเอง แต่ถ้าเป็นผ้าขาวใช้น้ำยาซักผ้าสีได้ไหมใช้ได้นะคะ เราเคยใช้อยู่ แต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆนะคะ น้ำยาซักผ้าขาวก็ซักผ้าขาว ผ้าสีก็ซักผ้าสีนะคะ ครบ 24 ชั่วโมงที่เราแช่เพิ่มเติมแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ก็แม่กำลังสำรวจดูอยู่นะคะว่าเชื้อรามันออกไปหมดไหมนะคะ จากที่ดูนะคะไม่ว่าจะเป็นแขนเนาะ ตัวเสื้อด้านหน้าด้านหลัง ชายเสื้อ ตะเข็บเสื้อ คอเสื้อ คือถ้าเป็นเชื้อรานี่คือออกเกลี้ยงเลยนะคะ จะมีแต่คราบเหลืองๆ คราบขี้ไคลที่มันฝังแน่นติดเสื้อลูกอยู่อะค่ะ ก็จะไม่ออก ทีนี้แม่ก็จะมาใช้แปรงขัดเนาะ ซักให้มันสะอาด สำหรับสูตรซักเสื้อผ้าขึ้นรานะคะ ที่แม่ทำหลายๆคลิปนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะคะ สูตรนี้นี่ปลอดภัยด้วยนะคะ คือไม่แรงไม่กัดมือ เราซักเสื้อให้ลูกเสร็จแล้วนะคะ ขอโชว์เสื้อนักเรียนลูกนิดนึงนะคะ บอกเลยว่าขาวมากนะคะ ขาวเหมือนใหม่นะคะ เชื้อราไม่มีเลย ดีใจจริงๆนะคะทุกคน คือไม่ต้องทิ้งละ อย่างน้อยน้องก็ใส่ได้อีกเป็นเทอม เพื่อนๆสังเกตเห็นเหมือนแม่ไหมคะ เสื้อของลูกที่ปักเป็นสีน้ำเงินค่ะ แล้วตอนนี้กลายเป็นสีชมพู ก็เพราะว่าน้ำยาซักผ้าขาว ถ้าเอาไปซักผ้าสีมันจะกัดนั่นเอง เหมือนตอนต้นคลิปที่เราบอกเพื่อนๆเอาไว้อะค่ะ ว่าการซักเสื้อผ้าก็ถ้าเป็นผ้าสีใช้ผ้าสี ถ้าเป็นผ้าขาวใช้ผ้าขาว แต่มันก็จะมีข้อเสียคือเสื้อนักเรียนมันขาวทั้งตัวใช่ไหมคะ แต่รายชื่อจะเป็นสีน้ำเงินเนาะ พอน้ำยาซักผ้าไปโดนนะคะ ก็เลยถูกกัดสีก็เลยซีดลงค่ะ เดี๋ยวตากแดดให้แห้งก่อนนะคะ แล้วมาเช็คอีกทีนึงค่ะ เพราะว่าผ้าที่เปียกกับผ้าที่แห้งอะค่ะ มันจะมองเห็นเชื้อราชัดกว่ากันนะคะ สรุปว่าขาวจริงค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่ลูก3ในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เพื่อนๆส่งมาให้นะคะ ทั้งผู้ติดตามใหม่แล้วก็ผู้ติดตามเก่าที่กลับมาชมคลิปซ้ำๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ